สวัสดีครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและทีมงานนะครับ ในช่องของพี่วุฒินะครับ ซึ่งในวันนี้มีข่าวความเคลื่อนไหว ในการเตรียมตัวที่จะสรรหาในตำแหน่งสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มาบอกกล่าวมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ท่านสามารถที่จะกดติดตามช่องนี้เอาไว้ แล้วก็กดกระดิ่งด้วย มีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ พี่วุฒิและทีมงานก็จะรวบรวมมาบอกข่าวแจ้งข่าวท่านในช่อง YouTube ของพี่วุฒิในช่องนี้นะครับ รวมไปถึงเนื้อหาสาระของระเบียบของพระราชบัญญัติของกฎหมายต่างๆ ที่ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พี่วุฒิและทีมงานก็จะรวบรวมมาบอกกล่าวใน YouTube ในช่องนี้ ข่าวคราวความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับ ในการเตรียมตัวที่จะสอบในตำแหน่งสายงานผู้บริหารตามหนังสือฉบับนี้ ที่ท่านเห็นอยู่ในหน้าจอนี้ก็คือวันหนังสือที่ลงวันที่ 10เดี๋ยวนะครับ หนังสือก็ลงวันนี้นะครับ วันที่ 19 มกราคม 2564 วันนี้ของผมก็คือวันที่ท่านกำลังรับชมคลิปอยู่นี้ ที่รับชมสดอยู่ในขณะนี้นะครับ หนังสือของสำนักงานคณะกรรมการกลางของกจ.ของกท.ลงวันที่ 19 มกราคม 2564 ที่หนังสือฉบับนี้มีไปถึงประธานกจังหวัด ทุกจังหวัดแล้วก็กเมืองพัทยาด้วย เนื้อหาสาระของหนังสือฉบับนี้นะครับ เรื่องตรวจสอบตำแหน่งและอัตราสายงานผู้บริหารที่ว่างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่รายงานให้คณะกรรมการกลางข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นดำเนินการสรรหานะครับ ในหนังสือฉบับนี้นะครับ ได้อ้างถึงประกาศของกกลางของอบจ.ของเทศบาลในเรื่องมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับการสอบคัดเลือก การคัดเลือกข้าราชการ และก็พนักงานส่วนท้องถิ่นให้ดำรงตำแหน่งในสายงานผู้บริหารฉบับที่ 3 ปี 2561 ที่ต้องเรียกว่าการคัดเลือกข้าราชการก็คือการคัดเลือกข้าราชการเข้าไปทำงานในองค์การบริหารส่วนจังหวัด ส่วนที่เรียกว่าเป็นพนักงานส่วนท้องถิ่นนั้นก็คือในส่วนของเทศบาลและก็ของเมืองพัทยา ในการเตรียมตัวสอบนะครับเพื่อปิดโอกาสพลาดเพิ่มโอกาสในการสอบได้การรวมกลุ่มกันของคนที่มีความต้องการเหมือนกันเนี่ยมีความสำคัญและจำเป็นนะครับ ท่านที่มี Open Chat อยู่นะครับท่านเข้าไปใน Open Chat แล้วค้นหาคำว่าพี่วุฒินะครับท่านเจอกลุ่มไลน์ของพี่วุฒิอยู่ใน Open Chat ท่านก็สามารถกดเพิ่มเพื่อนเข้าไป หรือท่านที่ไม่มี Open Chat แต่ท่านสามารถที่จะสแกน QR Code ได้ ท่าน สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอตรงนี้ เพื่อที่จะรวมกลุ่มกันของคนที่กำลังจะเตรียมตัวสอบในส่วนของสายบริหารสายบริการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งจะเป็นกลุ่มไลน์ที่แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกัน มีประโยชน์ครับ ในการสอบรอบที่ผ่านมาเรียกว่าเป็นการสอบรอบที่2ในกลุ่มที่รายงานตัวเพื่อรับการแต่งตั้งในรอบแรก 5,000 กว่าคนนั้น ใช้แอปพลิเคชัน LINE ในการเลือกสถานที่ที่จะไปบรรจุแต่งตั้ง อันการรวมกลุ่มในกลุ่ม LINE นะครับมีประโยชน์ครับกลุ่มนี้รับเพียงแค่500คนนะครับ ท่านไม่ควรที่จะพลาดโอกาสนี้ หากท่านเห็นว่าการเตรียมตัวสอบเนี่ยการรวมกลุ่มกันการสร้างเครือข่ายการสร้างพันธมิตรนั้นมีประโยชน์ สแกน QR Code แล้วก็กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปนะครับ ในเนื้อหาของหนังสือฉบับนี้นะครับ ได้อ้างถึงประกาศของคณะอนุกรรมการการสรรหาข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด และพนักงานเทศบาลให้ดำรงตำแหน่งในสายงานผู้บริหาร ในเรื่องการขึ้นบัญชีและยกเลิกบัญชีข้าราชการ และกลุ่มพนักงานส่วนท้องถิ่นผู้ผ่านการสรรหาเพื่อแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งในสายงานผู้บริหาร ลงวันที่ 31 มีนาคม 2563 นะครับ สิ่งที่ส่งมาด้วยนะครับก็จะเป็นบัญชี ตำแหน่งและก็สายงานผู้บริหารที่ว่างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ให้รายงานคณะกรรมการกลางข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่น ดำเนินการสรรหาจำนวน1ชุดนะครับ ในเนื้อหานะครับ ได้บอกว่า ตามที่จังหวัดได้รายงานตำแหน่งสายงานผู้บริหารที่ว่างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามข้อ 12 ของประกาศกกลาง ของอบจ.ของเทศบาล ในเรื่องมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับการสอบคัดเลือกการคัดเลือกข้าราชการและพนักงานส่วนท้องถิ่น ให้ดำรงตำแหน่งในสายงานผู้บริหารฉบับที่ 3 พ.ศ. 2561 เพื่อให้คณะกรรมการกลางข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่น ดำเนินการสรรหา ผู้มาดำรงตำแหน่งสายงานผู้บริหารที่ว่าง ซึ่งคณะอนุกรรมการสรรหาข้าราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัด และพนักงานเทศบาลได้ดำเนินการสรรหาข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด พนักงานเทศบาล และพนักงานเมืองพัทยา ให้ดำรงตำแหน่งในสายงานผู้บริหาร และได้มีประกาศรายชื่อผู้ผ่านการสรรหาในตำแหน่งต่างๆ ตามที่อ้างถึง 2 โดยได้เรียกรายงานตัวผู้ผ่านการสรรหาไปแต่งตั้งในตำแหน่งสายงานผู้บริหารที่ว่าง ทำให้บัญชีผู้ผ่านการสรรหารายตำแหน่งหมดบัญชีนั้น บัดนี้ คณะอนุกรรมการสรรหาข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด และพนักงานเทศบาล ให้ดำรงตำแหน่งในสายงานผู้บริหาร ได้มีมติ นะครับ ให้ดำเนินการสรรหานะ มตินะครับให้ดำเนินการสรรหาข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด พนักงานเทศบาล และพนักงานเมืองพัทยาที่ยังมีอัตราว่าง จุดนี้ชัดเจนนะครับว่าจะมีการสรรหาในสายงานผู้บริหารเป็นแน่แท้ ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ตามหนังสือที่ลงวันนี้แหละที่ผมไฮไลท์ให้ตรงนี้นะครับได้มีมตินะครับ นี่คณะอนุกรรมการ สรรหาข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด และพนักงานเทศบาลให้ดำรงตำแหน่งสายงานผู้บริหาร ได้มีมติ ให้ดำเนินการสรรหาข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด พนักงานเทศบาลและพนักงานเมืองพัทยาที่ยังมีอัตราว่าง ซึ่ง ไม่ใช่ตำแหน่งที่ยังมีการขึ้นบัญชีผู้ผ่านการสรรหาในตำแหน่งสายงานผู้บริหารไว้ หมายความว่า บัญชีผู้ที่สอบในรอบที่2ที่สอบไปเมื่อวันที่ 26 มกราคม 2563 แล้วก็ประกาศรายชื่อผู้ขึ้นบัญชีเนี่ย ปลายเดือนมิถุนายนนะครับ 2563 แล้วก็บัญชีจะครบ 1 ปีแล้วก็จะหมดอายุลงเนี่ยในปลายเดือนมิถุนายน 2564 ก็อยู่ในเร็วๆนี้แหละแต่ถ้าเกิดว่ายังมีบัญชีอยู่เนี่ย ยังมีบัญชียังมีอัตราอยู่เนี่ยการสอบคราวนี้จะ ไม่มีตำแหน่งที่ยังค้างบัญชีอยู่ วิเคราะห์ตามจุดนี้นะครับท่านจะเห็นว่าการประกาศรับสมัครขั้นตอนต่างๆเนี่ยจะต้องเกิดขึ้นก่อนที่บัญชีที่สอบในรอบที่2จะหมดลง วิเคราะห์ตามตรงนี้นะครับ ซึ่งตำแหน่งที่ยังมีการขึ้นบัญชีผู้ผ่านการสรรหาตำแหน่งสายงานผู้บริหารไว้ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้การดำเนินการสรรหาลงตำแหน่งสายงานผู้บริหารที่ว่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อย จึงขอความร่วมมือต่อไปนี้ ครับ ดูตรงนี้ครับว่า ได้มีมติให้ดำเนินการสรรหาในข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดพนักงานเทศบาลพนักงานส่วนท้องถิ่นซึ่งไม่ใช่ตำแหน่งที่ยังมีการขึ้นบัญชีผู้ผ่านการสรรหา มติดำเนินการมติให้ดำเนินการสรรหา แต่ในตำแหน่งที่จะสอบคราวนี้ไม่ใช่ตำแหน่งที่ยังมีบัญชีค้างอยู่ บัญชีที่ค้างอยู่จะหมดลงในปลายเดือนมีนาคม พ.ศ. 2564 ผมวิเคราะห์ บัญชีจะหมดอายุ วิเคราะห์มติให้ดำเนินการสรรหา เชื่อได้ว่าจาก2บรรทัดนี้เนี่ย การเปิดรับสมัครสอบน่าจะมีขึ้นเร็วๆนี้ ท่านไม่ควรที่จะพลาดไม่ควรที่จะชะล่าใจในการเตรียมตัวที่จะ สอบในครั้งนี้นะครับ เพื่อให้การดำเนินการสรรหาผู้มาลงตำแหน่งในสายงานผู้บริหารเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเนี่ย หนังสือฉบับนี้นะครับขอความร่วมมือให้จังหวัดดำเนินการดังต่อไปนี้นะครับ1ก็คือให้จังหวัดเนี่ยได้ตรวจสอบตำแหน่งสายงานผู้บริหารที่ว่างแล้วก็ยืนยันความถูกต้องของข้อมูลที่จังหวัดให้รายงานมา แล้วตามที่จัดส่งมาพร้อมนี้ ดังต่อไปนี้ 1.1 ครับ หากจังหวัดได้รายงานตำแหน่งในสายงานผู้บริหารที่ว่างมาแล้วนะครับแต่ไม่มีในบัญชีที่จัดส่งมาพร้อมนี้เนี่ย หรือเป็นตำแหน่งสายงานผู้บริหารที่ว่างไม่เกิน60วันเนี่ยแต่ประสงค์ที่จะให้ กกลางของอบจ.ของเทศบาลดำเนินการสรรหาในตำแหน่งสายงานผู้บริหารที่ว่างเกิน60วันเนี่ย ให้เพิ่มข้อมูลแล้วก็รายงานให้กกลางอบจ.กท.ได้ทราบนะครับ แล้วก็หาก จังหวัดตรวจสอบแล้วในข้อ 1.2 นะครับ ปรากฏว่า เป็นตำแหน่งที่มีผู้ดำเนินการเป็นตำแหน่งที่มีผู้ดำรงตำแหน่งแล้วเนื่องจากการโอนกรณีปลดล็อก ก็ให้รายงานเพื่อตัดข้อมูลตำแหน่งดังกล่าวโดยระบุในช่องหมายเหตุว่า มีข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือพนักงานเทศบาลแล้วแต่กรณี ตำแหน่งใดระดับใดและสังกัดที่ใดโอนมาดำรงตำแหน่งดังกล่าว ให้จังหวัดยืนยันแล้วก็รวบรวมข้อมูลในข้อที่ 1.1 และ 1.2 ส่งข้อมูลทางอีเมลที่ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้แล้วก็ส่งข้อมูลเป็นหลักฐานให้สำนักงานกกลางของอบจ.และก็ของกท.ทราบภายในวันที่ 27 มกราคม 2564 ในข้อที่ 2 ครับ ให้จังหวัดเนี่ยแจ้งองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น แจ้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่รายงานตำแหน่งสายงานผู้บริหารที่ว่างให้กกลางของอบจ.กกลางของเทศบาล ดำเนินการสรรหาและก็แจ้งกจังหวัดของอบจ.ของกเทศบาลก็กเมืองพัทยาแล้วแต่กรณี จัดทำทะเบียน กำกับเอาไว้เป็นหลักฐาน และหมายเหตุในแผนอัตรากำลังให้ชัดเจนว่า อยู่ระหว่างการดำเนินการสรรหาของก กลางของกอบจ.และก็กของเทศบาล นะครับ พร้อมทั้งให้นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เลขานุการของกจังหวัดไม่ว่าเป็นกอบจเป็นกเทศบาล หรือกเมืองพัทยา ลงลายมือชื่อ วันเดือนปี กำกับเอาไว้ในแผนอัตรากำลังที่อยู่ในความรับผิดชอบ และให้สงวนตำแหน่งที่ว่างเพื่อแต่งตั้งจากบัญชีการสรรหาของกกลางของอบจและของกทเท่านั้น ซึ่งเป็นไปตามที่ข้อ 12 ของประกาศของกกลางของอบจของกทในเรื่องมาตรฐาน ทั่วไปเกี่ยวกับการสอบคัดเลือกการคัดเลือกข้าราชการและพนักงานส่วนท้องถิ่น ให้ดำรงตำแหน่งในสายงานผู้บริหารฉบับที่ 3 ปีพ.ศ. 2561 จุดนี้ชัดเจนนะครับว่า การดำเนินการในการสรรหาในตำแหน่งสายงานผู้บริหาร ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดของเทศบาลของเมืองพัทยา ถือว่าเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ ท่านที่จะสอบเนี่ยท่านที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงเนี่ย เริ่มเตรียมตัวได้แล้วนะครับ ท่านสามารถที่จะสแกน QR code เพื่อที่จะไป รวมกลุ่มกันของคนที่จะสอบในสายงานบริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ด้วยสแกน QR code ที่ท่านเห็นขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้ รวมไปถึงกดติดตามช่องนี้เอาไว้ แล้วก็กดกระดิ่งด้วย ข้อมูลใหม่ๆ จะได้ไม่พลาด ในคลิปถัดไปก็จะเป็นคลิปของตำแหน่ง ที่ ว่างและตำแหน่งที่ ให้กอกลางดำเนินการในการสรรหานะครับ ฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับ และหากใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่วุฒิและทีมงานนะครับ กดแชร์เพื่อบอกต่อเพื่อนพ้องน้องพี่ที่กำลังเตรียมทดสอบ นะครับ ในคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ และพบกับผมพี่วุฒิและทีมงานในคลิปถัดไปครับ คลิปนี้ขออนุญาตเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ